แล้วก็บอกพี่ว่า ต่อมน้ำเหลืองมันเยอะเต็มท้องคุณขนาดนี้คุณยังคิดว่าคุณจะรอดอีกเหรอ ฉันเป็นแล้วแล้วฉันดีขึ้นแล้วฉันหายแล้ว ค่ะอุ๋ยและภาษาฉลาดยิงค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้คุณพี่มีปัญหาสุขภาพอะไรมาคะ
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะเมื่อต้นปี59นะคะพี่ป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจายทั้งตัวแล้วค่ะแล้วพี่ก็รักษาทางการแพทย์ด้วยการฉายแสง33ครั้งคีโมมาอีก10ครั้ง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาได้ประมาณ8เดือนนะคะพี่ก็หายแล้วก็อยู่ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะอยู่มาได้ถึง3ปีค่ะจนพี่เป็นเคสคุณหมอที่แบบว่าคุณหมอ consult ให้พี่ไปสอนนักเรียนแพทย์ที่มหิดลน่ะนะคะก็คือสอนเกี่ยวกับการดูแลโภชนาการผู้ป่วยมะเร็งพี่ก็ รู้สึก happy กับชีวิตตรงนี้มากเลยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะมีอาการเป็นยังไงมาบ้างคะก่อนที่จะมารู้ตัวว่ากลับมาเป็น
พี่ก็จะมีความรู้สึกจากที่เราดีๆอยู่ค่ะพี่มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยง่ายค่ะเหนื่อยง่ายเป็นอันดับแรกเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วทำอะไรมันก็เหมือนคอยอยากวูบอะค่ะ
ค่ะ
มันวูบมันเหมือนคนจะเป็นลมอะค่ะ
อ๋อ
อ่ะฮะพี่ก็เลยรู้สึกผิดปกติกับร่างกายตัวเองและ
ค่ะ
ก็เวลากินอะไรท้องเริ่ม อืดอืดแล้วท้องเหมือนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็แน่นนะคะ พี่ก็เลยต้องรีบบอกคุณหมอค่ะว่าอาการพี่เป็นอย่างนี้นะเพราะคุณหมอตอนนั้นเขาก็พุ่งเป้าไปที่มะเร็งหลังโพรงจมูกใช่ไหมคะตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้ตรวจอะไรอะไรทั้งตัวเราแบบว่าค่าลงค่าเลือดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
คุณหมอวางแผนการรักษา ดูแลยังไงต่อคะ
หลังจากนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอคุณหมอ รู้ปุ๊บคุณหมอก็พาพี่ไปตรวจเลือดค่ะ
ค่ะ
ผลปรากฏว่าค่าตับพี่สูงปรี๊ดเลยค่ะ
อืม
ค่าไตพี่ก็สูงปรี๊ดเลยค่ะ
ค่ะ
จนคุณหมอเขาก็นัดพี่ไปอุลตราซาวด์
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือผลออกมานะคะ
ค่ะ
วันนั้นพี่รู้สึกว่าช็อกเสียใจมากเพราะพี่ผูกพันกับพวกผู้ป่วยเยอะเนาะพี่ก็รู้ว่ามะเร็งตับมันเท่ากับตาย เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไตวายก็ตายไวอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งตับ แต่พอผลสรุปออกมาคือพี่เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ค่ะ
แพร่กระจายแล้วลงมาที่ต่อมน้ำเหลืองที่ท้องพี่กระจายรอบท้องเลย แจ็คพอตเข้ากระดูกมีจุดดำๆอยู่ตรงกระดูกสันหลังด้วย
ค่ะ
ค่ะตอนนั้นพี่ก็พูดตรงๆนะคะว่าพี่ ทำไมไม่เป็นที่อื่นทำไมต้องมาเป็นที่ตับด้วยนะพี่ก็เสียใจมากอะค่ะเพราะว่าไม่คิดว่าพี่จะ มาเป็นมะเร็งตับไงคะอาการของตับก็คือ หน้าเหลืองตาเหลืองตัวเหลืองที่สำคัญคือท้องโตปรากฏว่าพี่ท้องโตพี่ไม่กล้าออกจากบ้านกลัวคนคิดว่าเป็นมะเร็งแล้วยังจะท้องอีกเนาะประมาณนี้นั่นแหละค่ะ
เราทำไมถึงเปิดใจทานเซอร์นิตินคะ
ก็พี่พูดตามตรงเลยนะคะณวันนั้นน่ะณวันที่พี่พบหมอนะคะพี่รู้สึกเฟลมาก แบบกำหนดลมหายใจทำอะไรเคยนั่งสมาธิเคยทำได้ก็ทำไม่ได้เพราะมันคิดเป็นห่วงลูกเป็นห่วงคนข้างหลังอะค่ะแบบ พี่ตั้งสติไม่ได้พี่เข้าวัดเลยค่ะพี่เข้าวัดพี่ไปปฏิบัติธรรมพี่ทำทุกอย่างให้พี่กลับมามีสภาพให้เป็นเหมือนเดิมให้ไวที่สุดณวันนั้นนะคะ ถ้าฉันจะตายจริงๆอะนะคะ เหมือนเปรียบเทียบกับคน จมน้ำอะถ้ามีขอนไม้มาอยู่ขอนหนึ่งแล้วให้พี่กอดเกาะมันไว้พี่จะขอเกาะขอนไม้ขอนนั้นน่ะ พี่ก็เล่นเล่นเล่นเปิดโทรศัพท์เลื่อนๆไปนะคะก็มาเจอผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินค่ะ ปรากฏว่าพี่ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ถามวันนั้นณตอนนั้นตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่า เขาแบบได้รับการันตีมายังไงได้รับทั้งอย.โลกแล้วได้เป็นโภชนะบำบัดพี่ก็เลยมั่นใจในผลิตภัณฑ์ละอองเกสรดอกไม้ที่มี T60 ตัวนี้มากนะคะเพราะก่อนที่เราจะกินเราเหมือนเราเอาชีวิตเราเป็นเดิมพันไปแล้วค่ะแล้ววันนั้นณวันนั้นที่คุณหมอนัดพี่ไปฟอกไตนะคะเพราะค่าไตสูงมากวันนั้นพี่ทานเซอร์นิตินไปแล้วไงคะใจหนึ่งลึกๆนะคะพี่ก็พูดตามตรงเลยว่ากลัวตายเหมือนกันเดี๋ยวไตวายตายไวปรากฏว่าไปหาหมอค่ะ คุณหมอบอกกับพี่ว่าไม่ต้องฟอกไตค่าไตพี่ลงค่ะนั่นคือความหวังแรกนะคะที่ทำให้มันจุดประกายพี่จากที่พี่ไม่มีความหวังเลยที่จะหายจากการเป็นมะเร็งตับหลังจากนั้นมาค่ะหมอก็จะนัดเคมีพี่นะคะการเคมีบำบัดกับการฉายแสงบางครั้งนะคะคือมันไม่ได้ช่วยให้ผู้ป่วยหายจากโรคมะเร็งโดยตรงก็คือมันทำร้ายเซลล์ที่ดีของเราด้วยก็คือครั้งที่แล้วก่อนที่พี่จะฉายแสงแล้วก็เคมีนะคะก็คือคุณหมอให้พี่เซ็นก่อนแล้วคือหูจะดับตาจะพร่ามัวลิ้นจะไม่รับรู้รสและต่อมน้ำลายจะไม่มีทั้งสองข้างณวันนี้พี่ไม่มีต่อมน้ำลายทั้งสองข้างค่ะณวันนี้พี่ตาพร่ามัวค่ะแต่หูพี่ยังไม่ดับค่ะ <laughs> นะคะก็คือพี่ก็ได้ตรงนี้มาแล้วพี่ก็กลัวว่าพี่จะติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วพี่จะตายก่อนณวันที่พี่ไปคีโมนะคะเพราะไข้มันขึ้นแล้วพี่อ้วกพี่อาเจียนพี่รู้สึกร่างกายพี่อ่อนเพลีย จากที่พี่แบบว่ารู้สึกดีขึ้นมาแล้วนะคะหลังจากที่ทานเซอร์นิตินไปแต่พอไปเคมีพี่รู้สึกว่ามันแย่ลงกว่าเดิมพี่เลยตัดสินใจบอกคุณหมอขอเลื่อนเคมีค่ะ หลังจากนั้นมาพี่ก็ไม่ไปทำเคมีอีกเลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะกลับไปหาคุณหมอเพราะก็ยังกลัวอยู่ค่ะเพราะว่าก็เพิ่งเจอเนาะแล้วก็เพิ่งกินพี่ทานเนี่ยผลิตภัณฑ์ไปแป๊บเดียวค่ะอาทิตย์เดียวท้องพี่ยุบมาเป็นอย่างนี้ค่ะอันดับแรกก็คือค่ามันจะมาให้พี่รู้ก่อนเลยก็คือน้ำหนักพี่ลงตอนแรกนะคะมันก็ขึ้นมาจนเป็นปกติแล้วก็ทานอาหารได้จากที่ไม่อยากทานอาหาร
เวลานานแค่ไหนคะถึงจะเห็นผลนะคะ
ตัวพี่เองใช้ระยะเวลาไม่ถึง2 เดือนค่ะค่าตับพี่เป็นปกติค่าไตพี่ไม่ต้องฟอกกินไปเดือนแรกนะคะค่าเลือดจาก1,000 กว่าที่กำลังจะขึ้นเป็นถึง 1,500 ค่ะลงมาเหลือ 323 หลังจากวันนั้นพี่ก็เริ่มดีใจขึ้นมาแล้วคุณหมอก็ตกใจว่าค่าเลือดทำไมลงมาได้ขนาดนี้ แล้วครั้งสุดท้ายนะคะที่พี่ไปหาหมอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าคุณหมอท่านเนี้ยเป็นคุณหมอที่พี่ถามตรงๆไปเลยว่าคุณหมอคะหนูมีโอกาสรอดไหมคะเพราะครั้งที่แล้วพี่ถามเขาว่าคุณหมอคะหนูมีโอกาสรอดไหมคุณหนูเป็นคนตรงๆคุณหมอบอกหนูมาได้เลยคุณหมอบอกว่าพี่มีโอกาสรอดครั้งก่อนนะคะที่พี่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง มีโอกาสรอด 20% พี่เลยคิดว่าพี่จะเป็น1 ใน 20ได้นะคะแต่ณครั้งนี้พี่ถามคุณหมอพี่มีโอกาสรอดไหมคุณหมอจับไปที่เมาส์แล้วก็คลิก แล้วก็บอกพี่ว่า ต่อมน้ำเหลืองมันเยอะเต็มท้องคุณขนาดนี้คุณยังคิดว่าคุณจะรอดอีกเหรอ มันทำให้พี่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสรอดแต่วันที่ค่าเลือดพี่ลงมา คุณหมอบอกว่าค่าเลือดคุณเป็นปกติแล้วค่าตับคุณเป็นปกติแล้วคุณมีหวังนะเนี่ย คุณหมอคนเดิมนะคะที่เป็นคนพูดอย่างเงี้ยพี่นะขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้จนทำให้พี่มายืนอยู่ณตรงนี้แล้วกลับมาได้แบบว่าเหมือนเดิมใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็มีหวังว่าไม่ตายแล้วความตายไม่ได้อยู่ใกล้ๆแค่เอื้อมเหมือนที่พี่คิดไว้ตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้ค่ะ